อู้ พี่น้อง พ้ออีกดอกหนึ่งจ้า อุ๊ย เอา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  เดี๋ยวเด้อค่ะเดี๋ยวเด้อ พี่น้องจ๋าแจงพ้ออีกแล้วจ้าอยู่ข้างๆกัน พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย อุ้ย เฮ็ดเพิงค่ะเฮ็ดเพิง เฮ็ดอันเกิดหลงย้ำแล้วได้บานนี้โอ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 ้พี่น้อง เดี๋ยวเด้อค่ะ โอ้ ย ดอกนี่ไหมค่ะ งามงามจ้ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ แจงมาออกกำลังกายค่ะแต่ว่าแจงบ่ได้ตั้งใจว่าสิถ่าย คลิปวิดีโอเด้ค่ะ บัดนี้ <laughs> พอย่างไปย่างมาเราก็เห็นอัน เห็ดนะคะเห็ดที่มีอัน ลักษณะแปลกๆที่แจงบ่เคยเห็นแจงก็เลยอยากแชร์ให้ พี่น้อง ได้เบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะจ้าเดี๋ยวแจงสิถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อจ้า พี่น้องคะแจงมีอีหยังเสเบิ่งค่ะเห็นบ่นะคะ อุ้ย เดี๋ยวเด้อค่ะเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ โอ้ อืม แจงสิซูมเบิ่ง ให้เบิ่งไกลๆเด้อค่ะ โอ้ เฮ็ดอีหยังเนี่ย แจงต้องไปหาข้อมูลแล้วเด้ แต่คิดว่าคือสิกินบ่ได้ดอกค่ะ อืม เดี๋ยวเด้อ อืมเป็นลื่นๆค่ะ ไปขอบคุณหลายๆเด้อ พี่น้องคะแจงสิมีอีหยังให้เบิ่งแจงว่า แจงพ้อเห็ดเผิ้งค่ะเออ เขาเขาสับสนหรือเปล่าคะเขาคือมาเกิดยามนี้ไปเบิ่งนำกันค่ะอืม พี่น้องคะแจงกะย่างมาเนาะแจงก็ว่าเอ้าอีหยังเหลืองๆน่ะแจงก็เลยหยุดเบิ่งค่ะ เอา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 เดี๋ยวเด้อ อุ๊ย พี่น้อง เห็ดเผิงอีหลีค่ะ แต่ว่าเขาเฒ่าแล้วจ้า อุ้ย เห็ดหลงยาม เออ ยังมีเกิดอยู่บ่ เอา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 แจงก็สิเอาไว้นี่ล่ะ มาเด้อขวัญเอ้ย อ่ะ ให้เขา ให้เขาเกิดอยู่นี่ล่ะค่ะ หาเบิ่งดู หลังคามันมีอีก ปกตินี่เห็ด เห็ดนี่ ถ้าเขาได้เกิดนี่เขาก็สิมีหมู่เด้ค่ะ อู้ พี่น้อง พ้ออีกดอกหนึ่งจ้า อุ๊ย เอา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  เดี๋ยวเด้อค่ะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ๊ย หากเงาเงาค่ะ อู้อืมเห็ดเผิงเด้อค่ะ เห็ดเผิง อืม อันนี้แจงสิเอาไปอยู่นี่ อันนี้ดอกนี่กินได้อยู่จ้า <laughs> หาเบิ่งอีกก่อนนะ เผื่อมีจ้า พี่น้องจ๋า แจงพ้ออีกแล้วจ้า อยู่ข้างๆกัน พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย อุ้ย เห็ดเผิงค่ะ เห็ดเผิง เห็ดอันเกิดหลงยามแนวได้บาดนี้ โอ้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  พี่น้อง เดี๋ยวเด้อค่ะ โอ้ อุ้ย ดอกนี่แหมค่ะ งามงามจ้ะ เอา เอาไว้นี่ละ ได้สามดอกแล้วจ้า มือที่บ่ได้ตั้งใจสิถ่ายคลิป แค่อยากสิออกมาย่าง ออกกำลังกายซื่อๆจ้า กะมาพ้อเห็ดพี่น้อง เอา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 มีอีกจ้า มีอีก ห่วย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  เอา ว้าว อุ้ย พี่น้องจ้า เบิ่งดูล่ะ งามงาม โอ้ มันมันมันโศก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  สี่ดอกค่ะ สงสัยเห็ดเขาสีแบบว่าชดเชยให้แจง เพราะว่าปีที่แล้วเขาออกบ่หลายค่ะ จ้า หาเบิ่งอีกค่ะพี่น้องหาเบิ่งอีก โอ้ย เว้าเรื่องเก็บเห็ดนี่มันคักเด้ค่ะ อืม มีอีกบ่นอมีอีกบ่นอ พี่น้องหาไปหามาพออีกแล้วจ้า <laughs> อุ้ย ดอกตูม อืม นี่ค่ะ เห็นชัดบ่คะ โอ้ย ดีใจเด้เนาะ เอ้า ไปอยู่น้ำหมู่ <coughs> มีอีกบ่นอ โอ้ย ขอบคุณ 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 หลงเกิดแนวใดเนาะบัดนี้เนาะ อันนี้ ดอกแรกที่เห็นเอาไว้นี่ละค่ะ ให้เขา ให้เขาแพร่ค่ะ มีอีกบ่นอ อุ้ย ค่ะพี่น้อง แจงก็ได้เฮ็ดเพิง ห้าดอกจ้า เอ้ย ดอกกำลังงามค่ะ กำลังกินแสบ จ้า ปะ เฮากลับบ้านค่ะบัดนี้ ค่ะ พี่น้อง แจงก็มาฮอด ป่าบ้านแจงเราเด้อค่ะ อืม ปะ ไปเบิ่งเห็ดที่ แจงพ้อไว้ตอนที่ว่า แจงกำลังสิออกจากบ้านค่ะ อันนี้ แจงกะ บ่รู้ว่ามันกินได้บ่แจงต้องไปหาข้อมูลอีกค่ะ เนี่ยนะคะ แจงบ่แน่ใจว่า อ่า มันเป็นเห็ดอีหยัง มื้อนี้แจงก็เบิ่งอันคลิปของพี่ทยาค่ะ เพิ่นเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอัน เห็ดอัน เห็ดตีนตุ๊กแกบ่คะ ตีนกับแจไหมคะ เออ อันนี้มันแม่นบ่ซั่นเดะหรือว่ามันเป็นอัน เห็ดอัน เห็ดอะหยังก็ฮือเห็ดหางนกยูงบ่คะ เออ พี่น้องคะเขาเกิดเต็มเลยค่ะ อันนี้เขาเริ่มเน่าแล้วจ้ะ อืม เนี่ยค่ะ ต้องกลับไปเบิ่งอันคลิปของพี่ทยาใหม่ว่า มันเป็นเห็ดเดียวกันบ่ซั่นเดะ โอ้ อันนี้นี่เกิด คืองามแท้ค่ะ งามเนาะค่ะเนาะ เกิดอัน ตรงกิ่งไม้ อันนี้เห็ด หูหนูเหลืองเด้อค่ะ เห็นในตำราฝรั่งเพิ่นว่ากินได้ แต่ว่าเขา บ่นิยมค่ะ เพราะว่ามัน มันดอกน้อยค่ะ บ่รู้ว่าสิไปประกอบอาหารแบบใดซั่นเดะจ้า นี่เนาะค่ะเนาะ แปลกดีเนาะค่ะเนาะ เออ อืม ทางพุ่นก็มีจ้ะ เต็มอยู่ ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มค่ะ อืม เห็ดหูหนูเหลือง มันสิมีอีกแบบหนึ่งเด้อจ้า คล้ายๆกันแต่ว่าไอ้แบบนั้นนะ อีกแบบหนึ่งน่ะกินบ่ได้ แต่ว่าแบบเนี้ยกินได้ แต่ว่าแค่เขาบ่นิยมซื่อๆ อืม เลาะย่างจักหน่อยก่อนค่ะ เผื่อมีเห็ดเกิด อันนี้น่าสิเป็นเห็ดหลินจือหรือว่าเห็ด เอ่อ เกือกม้าเด้อค่ะ แจงเห็นหลาย แต่ว่าแจงหั้งบ่ถ่าย บ่ได้ถ่ายไว้ซื่อๆค่ะ จ้า ได้ยินเสียงนกฮ้องบ่คะ สงสัยเอิ้นหาผู้สาวเด้นี่ อืม เอิ้นหาคู่จ้า ค่ะ พี่น้อง ตามที่แจงให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ จ้า นั่นล่ะค่ะ อืม ไปพ้อเห็ดเผิ้งค่ะ พ้อโดยบังเอิญจ้ะ พอดีเป็นขากลับ ว่าสิแวะกลับมาบ้านแล้วค่ะ แล้วก็ไปเห็นอยู่ห้าดอกจ้ะ อืม แจงว่าเขา อืม เขาหลงฤดูหรือเปล่าคะ หรือว่ามันสิเข้าสปริงแล้ว เห็ดเผิ้งจั่งออก แจงก็บ่คิดว่าสิพ้อเดะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้แจง อ่า คิดว่าแจงสิไปย่างออกกำลังกาย บ่ได้คิดว่าสิเฮ็ดคลิปอิหยังบัดนี้ แจงก็เห็นเห็ดแปลกๆ แจงก็เลยว่าบ้า เฮ็ดคลิปให้อั่นเพื่อนๆให้พี่น้องเบิ่งนำกันก่อนนะจั่งซี้นะค่ะ แล้วบัดนี้ เออ ขากลับดันพ้อเห็ดเผิ้งจ้ะ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีเนาะค่ะเนาะ ได้อยู่ห้าดอกก็สิเอามาแกงซดน้ำร้อนๆจ้ะ จ้ะ กะ เอ้า พี่น้อง แจงอั่นลืมถุงขยะ เออ เดี๋ยวค่อยกลับไปเอาจ้ะ กะสุเที่ยกะมีแต่ อ่า เก็บขยะกลับมานำ บ่แม่นเก็บเห็ดเด้อค่ะ เก็บขยะ พ้อขยะข้างทางแจงก็เก็บมา เอ่อ เพราะว่าตอนนี้แจงก็เวลาออกไปย่างจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ แจงก็พกถุงไปนำเพื่อพ้อขยะ เพื่อพ้อเห็ดจั่งซี้นะค่ะ ก็พ้ออีหลีค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเด้อแจงใส่เบิ่งอันนี้เด้อ แป๊บหนึ่งเด้อค่ะ โอ้ ถุงขยะพอดีขยะอยู่ในถุงนี่ค่ะ อันนี้เป็นอันถุงที่อันแฟนแจงคุณจอนเพิ่นซื้อให้แจงเด้อค่ะ แจงกะเวลาไปย่าง แจงกะเอาอัน ชื่อว่า อิหยังก่อถุงเก็บเห็ด Lucky Mushroom พะนะ นี่ค่ะจ้านั่นละแจงก็เอาไปนำซุเทื่อค่ะ เพื่อพ้อเห็ดแล้วก็ อ่ามีถุงพลาสติกเพื่อพ้อขยะแจงกะ เก็บขยะมานำค่ะ จ้า ค่ะ พี่น้อง แจงกะสิเข้าไปในบ้านเราเด้อค่ะเด้อจ้า จังใดกะขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณทุก การกดไลค์คอมเมนต์เด้อค่ะเด้อพ้อกัน คลิปหน้าค่ะ จ้าหวัดดีค่ะ Thank you all for watching. Thank you all for subscribing. Thank you for thumbs up. See you next time. Bye bye. ขอบคุณค่ะ